ก็อยากจะพูดถึงเรื่องการประหยัดพลังงานนะคะ ในฐานะที่เป็นอาจารย์มหาวิทยาลัย สิ่งที่ทำให้ประหยัดพลังงานได้ก็คือ การส่งงานของนิสิตจากเป็นกระดาษก็ให้ส่งทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ได้ นอกจากนี้ถ้าเป็นรายงานหรือเป็นวิทยานิพนธ์สำหรับปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยนะคะ ก็ให้ใช้สองหน้า แต่ถ้าใครเผลอใช้หน้าเดียวมาแล้ว แล้วมันต้องแก้ไขคราวต่อไปเอา draft นี่แหละค่ะไปปริ้นใหม่ จะได้ไม่เปลืองกระดาษนะคะ นอกจากนี้เวลาที่ขึ้นลิฟต์ จะไม่รอ มันจะมีลิฟต์ของตึกหนึ่งนะคะ ขึ้นคนเดียวก็ได้ แต่จะไปยืนรออีกตึกอีกตึกหนึ่งนะคะ เพื่อจะขึ้นพร้อมนิสิตแล้วเดินเอาข้ามมา เดินนิดนึงแต่ว่าช่วยประหยัดไฟประหยัดพลังงาน แล้วก็ได้เอ็กซ์ไซส์ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อยากจะเชิญเชิญทุกคนมาร่วมกันประหยัดพลังงานค่ะ